พญานาคน้อยเจ้าสัวน้อยที่กำลังเป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์
วันหนึ่งก็เจอเด็กสี่ห้าขวบนี่แหละ
คุณผู้ชมค่ะขนลุกจริงขอพรเจ้าสัวน้อยและนาคาน้อยทั้งสององค์ขอทรัพย์จงเปิดขอโชคจงเปิดขอสิริมงคลจงเปิดฟังจากเสียงการขอพรกับลูกแก้วก็เหมือนหัวใจของพญานาคขอให้ได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ด้วยเถิดสาธุ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาในเพจอีจัน บันเทิงค่ะวันนี้เราพาทุกท่านมาชมความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคที่วัดดอนใหญ่จังหวัดปทุมธานีที่นี่ชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคสี่ตระกูลเก้ากษัตริย์และที่สำคัญเขายังมีพญานาคน้อยเจ้าสัวน้อยที่กำลังเป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์แต่คุณผู้ชมคะในเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์และความเฮี้ยนถ้าใครที่เป็นสายตัวเลขหรือว่าใครที่เป็นสายโชคลาภต้องติดตามโบกัสในเทปนี้วันนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าสาธุเราจะมีเลขธูปเพื่อเป็นธรรมเนียมในการจุดให้กับทุกท่านเช่นเดียวกันแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปค่ะตอนนี้เราต้องขออนุญาตปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาในการบอกกล่าวในการถ่ายทำรายการในเทปนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับโบกัสเพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังเปิดหน้ารายการขนลุกมากบอกเลยขนลุกจริงๆและที่สำคัญสายยานนาคราชใครที่เป็นลูกหลานปู่ขอให้ได้เจอกันในเทปนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ให้กับเพจอีจัน บันเทิงค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุ ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาบัดนี้ข้าพเจ้าในนามตัวแทนเพจอีจัน บันเทิงได้มากราบขอพรณลานบุญลานธรรมวัดดอนใหญ่แห่งนี้ขอให้ท่านได้ประทานโชคลาภสำหรับผู้ที่ได้รับชมในรายการในเทปนี้ขอให้ใครที่ติดขัดอุปสรรคหรือมีหนี้สินต่างๆขอให้ได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ด้วยเถิดสาธุ ปู่จ๋าย่าจ๋าช่วยให้โชคลูกหลานที่รับชมรายการนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะไป ปักธูปกันและที่สำคัญเราบอกกันตั้งแต่ตอนต้นรายการวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต จุดตัวเลข จากธูปที่เรามีการขอพรจากปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาณที่บริเวณแห่งนี้ขอความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณแห่งนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ เอาจริงนะคุณผู้ชมวันนี้เป็นความรู้สึกจากที่เรามีการบอกกล่าว ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแล้วก็ที่สำคัญเราอยู่กันที่ลานบุญลานธรรม ขนลุกจริงอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นเลย แล้วก็เรามีการบอกกล่าวสำหรับคนที่รับชมรายการใครที่ดูรายการอยู่ตอนนี้อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุและอย่าลืมแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญอ่ะขอบุญนี้จงสำเร็จสำหรับลูกหลานที่ดูในเพจอีจัน บันเทิงวันนี้ใครที่เป็นสายยานนาคราชขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาในการจุดเลขธูปสามตัวนี้และเดี๋ยวเราจะกลับมาดูตัวเลขกัน ตอนนี้โบกัสได้มีการจุดเลขธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราต้องขออนุญาตไปกับนาคาน้อยด้านในและเดี๋ยวตอนท้ายรายการฝากทุกท่านต้องดูให้จบรายการเดี๋ยวเราจะมาส่องตัวเลขธูปนี้กัน นมัสการพระอาจารย์ค่ะก่อนอื่นนะคะวันนี้ขออนุญาตมาสัมภาษณ์พระอาจารย์ช้างกับรายการทางอีจันนะคะ
อ่าเจริญพร ก็เจริญพรเนาะ อาตมา พระครูสังฆรักษ์สุเทพทีตาพโล เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ รูปที่สิบเอ็ดเนาะของวัดดอนใหญ่
ค่ะ ตอนนี้เป็นกระแสในโลกออนไลน์มากๆกับวัดดอนใหญ่เรื่องราวของพญานาคน้อย
ใช่ จ้ะเจริญพร
มีที่มายังไงคะ
อ๋อ ที่มาของพญานาคน้อยเนาะ พระอาจารย์เนี่ย จะออกไปช่วงเย็นๆ ทุกๆเย็นทุกๆวัน ถ้าที่ไม่มีภารกิจไปไหน ก็มีออกไปอยู่วันหนึ่งก็เจอเด็ก สักสี่ห้าขวบนี่แหละ พ่อแม่ก็พามาเที่ยวลานพญานาค เพราะช่วงเย็นจะเดินได้สะดวก แต่เด็กไม่ลง เด็กไม่ไป พ่อแม่ดึงไปก็ร้อง แล้วก็ชี้ไปกลัวพญานาค กลัวพญานาค พระอาจารย์ก็เดินไปก็ เอ๊ะ จะทำยังไงที่ให้ เด็กตัวเล็กเนี่ยไม่กลัว เพราะว่าพญานาคท่าทางท่านจะดุดันแต่ละรูปแต่ละองค์จะดุดัน เราพอดีก็เจอช่าง หัวหน้าช่างเขาก็เดินมาคุยด้วยทุกเย็นเหมือนกัน ก็เลยคุยกับหัวหน้าช่างว่า ช่าง เราจะทำยังไงที่จะให้เด็กไม่กลัวพญานาคเรา เรามาแบบไม่กลัวมาแบบเต็มใจ ช่างเขาถามว่า พระอาจารย์จะทำยังไงเราก็บอกอืม อ๋อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยยังมีกุเวนน้อย เนาะหน้าตาน่ารักน่ารักแล้วเราจะทำพญานาคแบบหน้าตาน่ารักว่องแบ้วให้เด็กชอบใจได้ไหม เขาบอกได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขึ้นโครงเลยพระอาจารย์ว่า
อืม
<laughs> ก็นี่จะเป็นที่มาของพญานาคน้อยที่วัดดอนใหญ่
อืมซึ่ง
จ้ะ
กระแสตอบรับจากเด็กๆก็ถือว่าได้ผลตามที่พระอาจารย์คาดไว้
จ้าเจริญพรใช่ใช่ใช่แล้วก็ได้ผลมาจนถึง ระดับคนโตจนผู้สูงอายุ <laughs> มาไม่เคยเห็นก็มาดูมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปกันจนเด็กมาเยอะแยะเด็กมากมายเลยมาที่ก็เป็นที่ทำให้ดึงเด็กเนาะเข้ามาในสู่วัฒนธรรมเนาะในในวิถีของพุทธ ไม่มากก็น้อยให้ซึมซับเข้าไปได้ในช่วงหนึ่ง
อื
ของชีวิตจ้ะ
มค่ะเห็นตอนนี้ มีพญานาคองค์สีชมพูกับองค์สีม่วงเพิ่มขึ้นมา
จ้ะ เพิ่มขึ้นมา
ทำไมถึงเพิ่มขึ้นมาคะ
ก็จะทำให้เป็นแบบครอบครัว Family
<laughs> แฟมิลี่
<laughs> ใช่ไหมให้ดูน่ารักน่ารักมาแบบครอบครัว
อืมพ่อแม่ลูกเหมือนกับพ่อแม่ที่พาลูกมา
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็จะสื่อให้เหมือนพาเด็กพาลูกพาหลานมาอย่างนี้ประมาณนี้
แต่ก็มีเขาเรียกว่าชาวบ้านที่เขาชอบเรื่องโชคลาภเขาก็จะมาขอองค์เจ้าสัวน้อยเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ใช่เจ้าสัวน้อยเหมือนกันองค์องค์สีเขียวเนี่ยจะชื่อเจ้าสัวน้อยเพราะว่า
อืม
อาตมาเป็นคนตั้งเอง
อ๋
อืม
<laughs> แต่ว่าองค์สีชมพู
อ ค่ะ
กับองค์สีม่วงเนี่ยลงไปในเพจวัดให้โยมมาช่วยกันตั้ง
อ๋อ
ยังไม่สรุปจะสรุปวันที่ยี่สิบ
อ๋อก็เป็นก็เป็นกิจกรรม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
กับ อ่าลูกศิษย์
ใช่สานสัมพันธ์กับญาติโยมที่มาไหว้มากราบด้วยว่าจะชื่ออะไรทำอะไรให้โยมได้มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อ
ศิษย์ไป นอกจากนี้ค่ะนอกจากองค์เจ้าสัวน้อยก็ยังมีองค์พญานาค
โอ้เยอะ
สี่ตระกูลเก้ากษัตริย์
สี่ตระกูลเก้ากษัตริย์
อันนี้คือมีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว เพราะว่าพระอาจารย์ตั้งใจเลยก็จะทำเป็นลานบุญลานธรรม
อืม
เนาะด้านหลัง ด้านหลังลานพญานาคละจะ เป็นที่ปฏิบัติธรรม
อืม
เนาะแล้วก็จะมีด้านหน้าถัดมาหน่อยก็จะมีพระพุทธรูปปางสายญาติยาวร้อยเก้าเมตร
อืม
ที่จะเริ่ม ลงหลักปักฐานก็ช่วงปีใหม่ไปแล้ว
อืมค่ะ
เนาะเพื่อที่จะได้ให้คนได้มาพักผ่อน เนาะให้มาพักผ่อนว่า มาของเรามันอยู่ใกล้กรุงเทพ อย่างพระอาจารย์ก็ตั้งใจว่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยพระอาจารย์จะพาโยมได้สวดมนต์ เป็นพื้นฐานให้โยมเขาได้ได้ได้เข้ามาได้เข้ามาเข้าวัดสวดมนต์ฟังธรรมเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ
เหมือนตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าหนึ่งกุศโลบาย
ใช่ใช่
ในการเชิญชวน
ใช่
ให้คนซึมซับพระพุทธ
ประชา
ใช่ใช่ซึมซับ
ศาสนา
ใช่เราลบความน่ากลัวไปตั้งแต่
เพราะว่า ใช่ใช่
ตั้งแต่เด็กก็จะจะยิ่งอยากมา
ใช่ใช่ด้านหลังตรงตรงอุทยานพญานาคจะเป็นที่สิบเจ็ดไร่ จะสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ปลูกป่าให้ร่มเย็น ให้คนไปคนมาให้มานั่งพักผ่อนทอดสายตา <laughs> ฟังอยู่ในวัดฟังเสียงสวดมนต์มั่งอะไรบ้างตามภาษา
ก็เหมือนเป็นที่อีกที่หนึ่งที่ให้ความร่มเย็นใกล้กรุงเทพ
ใช่ใช่ใช่
จากความตั้งใจแรกของของพระอาจารย์จนวันนี้ที่กลายเป็น สายยานนาคราชหลายๆคนเขาก็มาที่นี่
จ้ะ
อาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าการตอบรับที่ที่ลูกหลานพญานาคท่านก็มา หลายๆคนหลายๆท่านก็มาแนะนำก็ส่วนหนึ่งเราก็ฟังคำแนะนำแล้วเราก็ทำตามเขาแล้วก็ส่วนหนึ่งพระอาจารย์ก็จะไปในสถานที่ต่างๆก่อนที่พระอาจารย์จะทำ ลานพญานาคเนี่ยพระอาจารย์ไปบวงสรวงอยู่ทุกที่ที่ที่ว่า มีพญานาคศักดิ์สิทธิ์เนาะพระอาจารย์จะไปบวงสรวงทุกที่ทุกที่โดยนำลูกแก้วอ๋อพญานาคเนี่ยเขาจะสื่อด้วยอะไรน้ำ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ดินในสถานที่นั้นแล้วก็แก้วนาคา
อืม
พระอาจารย์ก็จะหอบลูกแก้วไปเป็นคันรถ <laughs> ไปเป็นร้อยๆลูก เอาไปบวงสรวงแต่ละที่แต่ละที่ที่ เพื่อที่เราจะไปสื่อว่าอ๋อเรามีความตั้งใจ เนาะจะทำท่านขึ้นมาอยู่ณวัดดอนใหญ่นะขอเชิญดวงจิตของท่านเข้ามาสถิตอยู่นี่นะให้รับรู้นะประมาณนั้นทุกที่หลายๆที่ที่ไปแล้วก็มา
อืม จากนั้นก็เลยเกิดเป็นลานบุญลานธรรมพญานาคที่มีคนมากราบไหว้
ใช่ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วก็พอสร้างนาคาน้อยขึ้นมาก็ยิ่งเป็นการบอกบุญให้คนทั่วทิศสารทิศ
ใช่ ใช่ใช่
เริ่มหลั่งไหลในความศรัทธาเข้ามาเยอะขึ้น
ใช่จ้ะขอเจริญพรนะโยมเนาะตอนนี้ก็ข่าวข่าวเยอะแยะมากมายสำหรับพระเนาะ เราก็อาตมาก็ติดตามทุกวันดูแล้วก็รู้สึกว่า จิตก็จะตกเหมือนกันเนาะว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะโยมนะ เราอยู่ด้วยศรัทธาเนาะศรัทธาถ้าศรัทธาเราตั้งมั่น นะรู้จักหาเหตุหาผลที่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้มาลบล้างกันเนี่ยมันจะมีเหตุมีผลธรรมะก็คือธรรมชาตินะโยมเนาะให้ให้คุณโยม คิด ในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีแล้วสิ่งตอบรับมาก็จะดีสำหรับที่คุณโยมทำก็ขอเจริญพร
สาธุ ในขณะที่โบกัสตั้งจิตอธิษฐานในการลอดบ่วงนาคราชที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้ เขามีความเชื่อว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินติดขัดการเงินสะดุด หรือแม้แต่ในเรื่องของสุขภาพและขอโชคลาภวันนี้โบกัสก็จะเป็นตัวแทนให้กับลูกเพจอีจันทุกท่าน ใครที่เป็นสายยานนาคราชหรือว่าใครที่ได้มีการติดตามดูในเทปนี้ขอให้ทุกท่านได้หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรค และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยเถิด แล้วก็ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน บอกเลยว่าขณะที่ กำลังเดินผ่านบ่วงนาคราชแต่ละบ่วงที่นี่ ขนลุกอีกแล้วค่ะ ทุกท่านค่ะ และมีความวิจิตรงดงามมากๆ หากใคร สักครั้งในชีวิตที่ได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดปทุมธานี ถือว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญสำหรับใครที่อยากเห็นความงดงามของที่นี่ก็ อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะคะ ซึ่งในขณะที่เราเดินลอดบ่วงนาคราชแห่งนี้ พื้นที่ตรงนี้ต่อไปจะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ให้ทุกท่านที่อยากมาชมความวิจิตรการตา แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาลอดบ่วงนาคราชแห่งนี้ และตอนนี้โบกัสก็อยู่ที่บ่วงสุดท้าย เขาบอกเลยว่าการขอพรกับลูกแก้วพญานาคก็เหมือนหัวใจของพญานาค วันนี้ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าบ่วงนาคราชณวัดดอนใหญ่แห่งนี้ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ท่านได้ประทานพรโชคลาภให้กับลูกเพจที่กำลังรับชมรายการ ขอให้ลูกได้หยิบลูกปิงปองขึ้นมา เป็นตัวเลขให้ทุกท่านได้ปลดหนี้มีทรัพย์สินติดตัว ด้วยเถิดขอเบิกทรัพย์เบิกบารมี ลูกขอเบิกทรัพย์พญานาคให้กับลูกหลานที่ได้รับชมในรายการในเทปนี้ด้วยเถิด อ่ะคุณผู้ชมพอเราเดินมาถึงตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ด้านหน้าโบกัสจะเป็นพระอุปคุปเขามีความเชื่อว่าถ้าใคร ที่มีปัญหาต่างๆ ตั้งแต่ในเรื่องของสุขภาพ หรืออยากสะเดาะเคราะห์ให้มากราบขอพร และในเรื่องของโชคลาภเช่นเดียวกัน วันนี้โบกัสจะมาขอพรโชคลาภกับพระอุปคุปก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในไปเจอกับนาคาน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ขอพรกับหลวงพ่อไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งในขณะที่โบกัสตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวพระอุปคุปพุทธานุภาพในการที่เราเนี่ยกราบไหว้พระอุปคุปในครั้งนี้เพื่อให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีและเราจะมาขอพรกับองค์พญานาคที่อยู่ด้านในขอให้ท่านได้เปิดทิศเปิดทางเปิดบารมีให้ลูกหลานและลูกเพจอีจัน บันเทิงได้เห็นตัวเลขในเทปนี้ด้วย โอ้โห คือระหว่างที่เราเดินผ่านบ่วงนาคราช ในบริเวณแห่งนี้ที่หลายๆคนเรียกกันว่าถ้ำบาดาลที่มีพญานาคสี่ตระกูลเก้ากษัตริย์แล้วก็ เป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากแล้วในบริเวณที่โบกัสกำลังจะเดินเข้าไปมันแปลกมากว่าอากาศหนาวอากาศเย็นมากเหมือนแล้วตอนนี้คือเสียงน้ำตกก็จริงแต่บรรยากาศที่กำลังเดินเข้ามาตอนนี้เนี่ย คุณผู้ชมค่ะขนลุกจริงอากาศหนาวจริงๆเหมือนอยู่ในถ้ำนะคะแล้วก็องค์พญานาคเก้ากษัตริย์ที่มีปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาอนันตนาคราชปู่พุทธชงอะไรอย่างนี้ก็อยู่ในบริเวณแห่งนี้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมและที่สำคัญก่อนที่เราจะไปกราบนาคาน้อยหรือว่าเจ้าสัวเดี๋ยวเราจะต้องมีการเบิกเนตรขอพรกับพระพุทธรูปปางเปิดโลกเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดขุมทรัพย์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาขอพรไปพร้อมกับคุณผู้ชม ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ณพระปางเปิดโลกเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดขุมทรัพย์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิสุทธกรุณาญาโนพุทโธโลวิทูปิโยปราสอิโลกันจะวิโสทยินะมามิตังเตนธัมโมอุปโนจิตตังอุปนังปัญญาอุปนาเตนทนังอุปนังเตนสิริมังคลังอุปนังข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าเปิดโลกผู้มีพระวิสุทธิญาณก้าวไกลแจ่มแจ้งโลกด้วยเหตุนั้นขอพระลักษธรรมจงเปิดขอความคิดจงเปิดขอปัญญาจงเปิดขอทรัพย์จงเปิดขอโชคจงเปิดขอสิริมงคลจงเปิดด้วยเถิดสาธุ เราก็บอกกล่าวนะคะ เพราะว่าเราจะมาขอพรกับนาคาน้อย ถ้าใครดูรายการในเทปนี้ เดี๋ยวเราไปขอพรนาคาน้อยไปพร้อมกัน ก่อนที่เราจะไปล้วงไหขอพรตัวเลขกัน อีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดดอนใหญ่ที่ใครมาก็ต้องได้มากราบสำหรับเจ้าสัวน้อย และอีกสององค์ที่เป็นนาคาน้อยที่ตอนนี้กำลังรอตั้งชื่อ ด้วยเหตุผลที่เราได้มีการสัมภาษณ์เจ้าอาวาสหรือว่าพระอาจารย์ช้าง เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กๆที่มาที่วัดดอนใหญ่มักจะรู้สึกกับกลัวกับองค์พญานาคสี่ตระกูลเก้ากษัตริย์ เขาก็เลยได้ออกกุศโลบายหรือว่าแนวคิดก็คือเป็นรูปนาคาน้อย และนี่คือองค์แรกที่หลายๆคนเรียกว่าเจ้าสัวน้อยนะคะ มีหลายท่านมากราบขอพรกับเจ้าสัวน้อยเพื่อตั้งจิตอธิษฐานในการขอโชคลาภ และวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวโบกัสจะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ในการขอพรเจ้าสัวน้อย และนาคาน้อยทั้งสององค์ เขาบอกว่าเหตุผลที่มีสามสีก็คือแม่พ่อและก็ลูกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับใครที่กำลังรับชมรายการอยู่ ด้วยอิทธิฤทธิ์ของเจ้าสัวน้อย และนาคาทั้งสองที่กำลังรอตั้งชื่ออยู่ณบัดนี้ อยากให้ทุกท่านได้ตั้งจิตในการล้วงไข่ปิงปองในงวดนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่า ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยโซเชียลไม่ได้ลงกระหน่ำและโซเชียลก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เดินทางมาที่แห่งนี้ คุณผู้ชมดูนี่ โอ้โห นี่เขาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ดูจากไหที่เราจะล้วงให้กับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูเลย ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน แต่วันนี้เนี่ยไหใหญ่จริง อ่ะ คุณผู้ชมขออนุญาต ฟังจากเสียง ใครที่กำลังรับชมรายการอยู่ในเทปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ และที่สำคัญพิมพ์สาธุเพื่อเป็นการบอกบุญ ใครที่มีหนี้สิน การเงินติดขัดเงินในบัญชีสะดุด ขอให้ได้ดูเทปรายการเทปนี้ วันนี้เราขอพร องค์เจ้าสัวน้อย และนาคาทั้งสอง ขอให้ทุกท่านได้มีโชคลาภไปพร้อมกับเพจอีจัน บันเทิง มาเริ่ม กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิปูจา กายวาจาจิตตังอหังบันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิทุธิ เทมีปูเชมิ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ขอให้ลูกได้หยิบลูกปิงปอง เป็นเลขในงวดนี้ด้วย สาธุ สาธุ ในขณะที่เราหยิบตัวเลขออกมาสามตัวขอให้ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ได้ปลดหนี้ให้กับลูกเพจอีจันบันเทิงบอกได้เลยว่าในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าสัวน้อยและนาคาน้อยทั้งสองรูปองค์นี้บอกได้เลยตอนนี้เราขนลุกมากเพราะว่าเราได้มีการตั้งจิตอธิษฐานถึงแม้จะเห็นในเรื่องของความน่ารักแต่ในความศักดิ์สิทธิ์และในความขลังก็ยังมีให้กับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันและก่อนทิ้งท้ายรายการขออนุญาตฝากหากใครที่ติดตามในรายการหรือว่าใครที่ได้ผ่านในโลกโซเชียลได้เห็นองค์นาคาน้อยทั้งหลายซึ่งนาคาน้อยทั้งสามองค์ไม่ได้มีการจัดจำหน่ายทางวัดหากใครที่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเดินทางมาที่วัดดอนใหญ่จังหวัดปทุมธานีได้มาเห็นกับตาได้มาสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์และได้มาขนลุกไปพร้อมกับพี่โบกัสเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้โบกัสและทีมงานทุกท่านต้องลาผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตามสัญญาอย่างที่เราบอกไปเลขที่เราขอปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาตอนนี้เลขธูปอยู่ตรงหน้าโบกัสแล้วทุกท่าน แล้วขนลุกจริงๆ ถ้าใครได้สังเกตเลขปิงปองถ้าคนกระดกเป็น เฮ้ย สามกับแปดคือตัวเลขเดียวกันและหนึ่งกับเจ็ด คือตัวเลขเดียวกันขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้กับเพจอีจันบันเทิง